ครับครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี เนาะครับเนาะครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์ที่เจ็ดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับวันอาทิตย์ที่เจ็ดนะครับแอดจำลงแนวทางนะครับ ลาวพัฒนานะครับชุดจับคู่สี่ตัวนะครับ เอาเลขลงเลขหลักให้พี่น้องเขาก่อนเนาะเนาะครับเนาะพี่น้อง เอฟ ซี หลักสิบหลักหน่วย หลักหน่วยหลักสิบนะครับหลักร้อยหลักพันนะครับ ครับรอบนี้นะครับแอดจะ ลงให้พี่น้องเขาเบิ่งก่อนนะครับมืออื่นจังค่อยสิลงเลขชุดจับคู่ สองตัวครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับลาวพัฒนา ครับรอบนี้นะครับ ตัวเน้นตัวเจาะ เป็นตะมานะครับพี่น้อง เอฟ ซี โดยเฉพาะเลขวิ่งรูดนะครับชุดจับคู่ ก็เป็นตะมานะครับ เอามาเบิ่งมาชมครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผลหวยลาวออก ศูนย์ เจ็ด ห้า ศูนย์ ห้า หก นะครับเนาะ ศูนย์ เจ็ด ห้า ศูนย์ ห้า หก ครับเลขล่างออกห้าศูนย์ครับ ครับ งวดวันศุกร์นะครับเนาะที่ผ่านมานะครับ ครับต่องวดนะครับ ครับลาวพัฒนานะครับของ แอดเนาะครับเนาะ เอาเริ่มต้นหลักพันก่อนพี่น้อง เอฟ ซี จากล่างมาหาบนเนาะครับเนาะ หน่วยสิบร้อยพันนะครับ เอาตัวเลขนะครับเริ่มหลักพันก่อนนะครับพี่น้องซี่เพราะว่า ถนัดเขียนข้างนี้นะครับ ครับหลักพันมีโอกาสมาได้นะครับพี่น้องซี่ มีสองนะครับ มีห้านะครับพี่น้องซี่ มีสองมีห้า มีเจ็ดนะครับ หลักร้อยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี หลักร้อยมีโอกาสมานะครับ มีห้า มีศูนย์นะครับ มีห้ามีศูนย์นะครับ หลักสิบ หลักสิบมีโอกาสมาได้ก็คือ มีหกนะครับ มีหนึ่งนะครับ มีหกมีหนึ่ง <coughs> หลักหน่วยนะครับมีโอกาสมาได้ก็คือ หนึ่งนะครับ หนึ่งแล้วก็หกนะครับพี่น้องซี่ ครับจับคู่นะครับ เลขสี่ตัวเนาะครับเนาะ เริ่มต้นอยู่ที่ เอาขีดเส้นใต้ไว้ก่อนนะครับ ครับบ่จับหลายดอกพี่น้อง เอฟ ซี เพราะว่าจับหลายแล้วพี่น้องเขาสิสับสน ครับจังค่อยไปวิเคราะห์ รอบ อี พี สองต่อเนาะครับเนาะ จับหลักพันกับหลักร้อยก่อนนะครับพี่น้อง เอฟ ซี สอง ห้านะครับ สองศูนย์นะครับ ห้าห้านะครับ ห้าศูนย์นะครับพี่น้องซี่ <coughs> เจ็ดห้า เจ็ดศูนย์นะครับ ครับเจ็ดห้าเจ็ดศูนย์นะครับพี่น้องซี่ ครับหลักสิบหลักหน่วยนะครับพี่น้องซี่เติมใส่ก็คือ หก หนึ่งนะครับ เอาขอโทษขออภัยนะครับ หกหกนะครับ หนึ่งหนึ่งนะครับพี่น้องซี่ สองศูนย์ หกหกนะครับ ห้าศูนย์ หกหนึ่งนะครับพี่น้องซี่ ครับหกหนึ่งหนึ่งหกสลับกันอยู่ในนี้แล้วเนาะครับเนาะนี่ครับ เจ็ดศูนย์หนึ่งหนึ่งนะครับ เอาให้พี่น้องแค่นี้ก่อนนะครับลาวพัฒนาชุดจับคู่สี่ตัวนะครับพี่น้องซี่ ครับสายวิ่งสายหลุดล่อ มืออื่นเนาะครับเนาะ ครับแอดจะมาฟันเหล็กวิ่งให้พี่น้องเฮา ครับรอบนี้ มันใจแห้งครับพี่น้องซี่นะครับเหล็กวิ่งเหล็กหลุดเนาะครับเนาะ ครับแอดมันใจแห้งแล้วก็ ขอวิเคราะห์เบื้องอีกรอบนึงนะครับพี่น้องซี่ สิหลุดตัวใดเนาะครับเนาะตัวใดเป็นต่อโอกาสมา ตัวใดเป็นต่อ โอกาสอยู่โอกาส ตัวเน้นนะครับพี่น้องซี่ อ่ะอาจจะมีตัวมาเพิ่มเติมนะครับเพราะว่าอีกสูตรที่สองนะครับมีอีก อีกเลขวิ่งอีกอยู่ตัวหนึ่งนะครับแอดเลยบ่ลงเพราะว่ามันคนละคนละสูตรเนาะครับเนาะอาจจะมาติดกันอาจจะมาพ่วงกันก็ได้นะครับ ขอเวลาวิเคราะห์เบิ่งอีกรอบหนึ่งนะครับ เอาพี่น้องเฮานะครับแคปหน้าจอได้พี่น้อง เอฟ ซี ครับแคปหน้าจอไว้นะครับ ครับแคปหน้าจอแล้วก็ ครับตัวใดมาแห้งนะครับพี่น้องซี่ พี่น้องเฮาเบิ่งเอาเนาะครับเนาะเพราะว่าอยู่ในนี้นะครับ ตัวใดมันมีโอกาสมาแห้งกว่าหมู่มีหลายกว่าหมู่เนาะครับ แสดงว่าตัวนั้นนะครับพี่น้องซี่ ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม